สาวแมทแผนความรักในอนาคตไว้แบบนี้ค่ะ สาวแมทยอมพูดแล้วแผนความรักในอนาคตกับสงกรานต์หลังจากที่มีเพจดังออกมาโพสต์ข้อความว่าอีกไม่กี่วันน่าจะมีข่าวใหญ่ออกมาทำเอาชาวโซเชียลต่างคาดหวังว่าน่าจะเป็นงานวิวาห์ของสองคู่ อย่างคู่สาวแต้วณฐพรกับไฮโซไนและอีกคู่นั่นก็คือสาวแมทภีรนีย์และสงกรานต์นั่นเองค่ะ ต่อมาทางด้านเพื่อนซีอย่างสาวมิ้นท์ชลิดาก็ได้ออกมาตอบว่าไม่ทราบถึงเรื่องที่สาวแมทกับหนุ่มสงกรานต์จะมีงานวิวาห์ให้มันเป็นเรื่องของทั้งคู่ค่ะล่าสุดทางด้านนางเอกสาวอย่างแมทภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจถึงแผนความรักในอนาคตกับหวานใจอย่างสงกรานต์ผ่านรายการช่องไทยรัฐถือว่าเป็นการตอบชัดว่ายังไม่มีงานวิวาห์เร็วนี้อย่างแน่นอนละค่ะโดยเธอนั้นเผยว่ายอมรับความรักหรือนิยามของเธอนั้นเปลี่ยนไปจริงๆไม่ได้มีนิยามว่าจะเป็นอย่างไรแต่มีนิยามกับตัวเองที่เปลี่ยนไปว่าต้องรักตัวเองให้มากขึ้น เราเป็นคนที่เกรงใจทำเพื่อคนอื่นมาเยอะ ถ้าเป็นไปได้อะไรที่ทำได้ก็จะทำให้ทุกคนก่อน สบายใจที่เราได้เสียสละ ถามว่าอีก สามถึงห้า ปีจะเห็นความรักตัวเองในรูปแบบไหน สาวแมทเผยว่าคิดไม่ออกเลยที่ผ่านมาเราก็มีแฟนคนเดียวเป็นเวลาเกือบ สิบห้า ปี ก็วางแผนไว้ประมาณนึงที่บอกว่าอยากแต่งงานคือไม่ใช่เป็นความเข้าใจผิดหรืออะไร คือเราเองก็อยากมีครอบครัวอยากมีลูกนั่นคือคำตอบที่แท้จริงแต่ในวัฒนธรรมไทยเรานั้นเข้าใจว่าแต่งงานก่อนค่อยมีลูก ถ้ามีลูกก่อนแต่งงานคือไม่ค่อยสมควร เราก็วางแผนแต่ก็ไปไม่ถึงสักที เลยรู้สึกว่าทำตรงนี้ให้ดีที่สุด มองเดือนต่อเดือน วางแผนจากที่เมื่อก่อนไม่เคยวางแผน กระเถิบไปทีละนิดทำให้ได้ชนแผนมากที่สุด และนี่ก็เป็นเสียงของทางด้านสาวแมทที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ